วารุณีจะพาทุกคนมาดูตัวอะไรทุกคน ดูค่ะ เขาไม่ขึ้นมาทำไง เหมือนรู้เนาะ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> เหมือนรู้เนาะ วันนี้น้ำขุ่นนะ มาแล้วมังกรใหญ่ มังกรใหญ่มาแล้วสองตัว สองตัว ไม่กิน ปกติใช้หัวอาหารเม็ดใหญ่ วันนี้หัวอาหารเม็ดใหญ่หมด ใช้อันเล็ก ทั้งเก็บใบบัวมาไว้ด้วยแหละ ก็เลยไม่ ก็เลยจะน่าจะกินใบบัวอิ่ม ก็เลยไม่กินหัวอาหาร ปกติถ้ามาเทเนี่ยจะกระโดดขึ้นมาเลย วันนี้เราไม่เจอเขา เจอเงาเงาลางๆ เดี๋ยววันหน้าวารุณีจะพามาดูใหม่เนาะ ว่าจะเจอไหม วันนี้เขาน่าจะอายกล้องไหม ไม่ขึ้นมา ไม่ขึ้นมาให้เราดูนู่นแต่ขึ้นมาแวบๆหน่อยๆ มาแล้วทุกคนมาแล้ว เอ้ยมาแล้ว มาแล้วแต่เห็นเรายืนอยู่ ปกติวารุณีไม่ยืนใกล้ไง ก็จะไกลเขาหน่อย แล้วก็เถิบออกนิดนึงนะ ก็น่าจะเห็นเงา แต่ปกติก็ยืนใกล้นะ แต่เขาก็ขึ้นมา แต่วันนี้ไม่ขึ้น ไปแล้ว คนดู นู่น นู่น เดี๋ยววันหน้าเนาะวารุณีจะพาดูใหม่วันนี้ ขอบคุณนะคะที่ติดตามวารุณีมาตลอด ขอบคุณและสวัสดีค่ะวันนี้ บ๊ายบายนะคะทุกคน